โตเป็นหนุ่มแล้วน้องสายฟ้าน้องพายุ น่ารักไม่แผ่วออร่าก็จัดเต็ม เป็นอีกหนึ่งหนูน้อยที่มีดีกรีความน่ารักไม่แพ้ใครเลยละค่ะ แถมก็ยังเป็นขวัญใจคนไทยอีกด้วยสำหรับฝาแฝดสุดที่รักของคุณแม่ชมพู่อารยา อย่างน้องสายฟ้ากับพายุ ที่ตอนนี้ได้เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว ซึ่งมีความน่ารักแตกต่างกัน และก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใครด้วย แต่สิ่งที่เหมือนก็คือ ความหล่อ นอกจากความหล่อของน้องสายฟ้าพายุจะบาดหัวใจสาวๆแล้ว เรื่องความ friendly ก็ยังจัดเต็มร้อยนะจ๊ะ ใครขอถ่ายรูปพร้อมยิ้มสู้ตายเลย และก็ยังเป็นหนูน้อยอารมณ์ดีอีกด้วย ส่วนทางด้านความสามารถเรียกว่าเก่งทั้งคู่เลยจ้า เพราะว่ามีคุณแม่ชมพู่คอยดูแลอย่างดี แต่ถ้าพูดถึงแววการแสดงต้องยกให้น้องพายุ เพราะว่าหนุ่มน้อยคนนี้โดดเด่นเรื่องการแสดงแล้วก็การเต้น ซึ่งเพลงไหนดังๆนะ น้องพายุก็ cover จัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียว